สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูคำกริยานะคะคำว่าเข้าใจนะ понимать นะคะ понимать แปลว่าเข้าใจในรูป imperfective นะ มันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือ понять понять นะคะ อันนี้เป็นรูป perfective คำจำกัดความของคำกริยาในรูป imperfective ก็คือเป็นการกระทำอ่าเป็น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 กริยาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอ่ะเป็นรูปอ่ะเป็นรูปที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นยังไม่จบสิ้นเกิดขึ้นซ้ำอย่างเงี้ยนะคะส่วนถ้าเป็นรูปของ perfective เนี่ยจะเป็นว่าจบสิ้นแล้วเกิดผลลัพธ์แล้วไม่เกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นครั้งเดียวถ้าเราดูแค่คำจำกัดความเนี่ยบางทีมันเลือกยากนะมันไม่รู้ว่าเออเราจะเลือกอันนี้หรือจะเลือกอันนี้ดีนะถ้าถ้าเราให้เลือกเองบางทีก็เลือกผิดเลือกถูกใช่ไหมคะเราจะต้องดูประโยคเยอะๆอ่าพอเราเห็นประโยคเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมันจะเริ่มเห็นเห็นภาพขึ้นนะมันจะเริ่มจับทางได้นะคะถ้าเราจะบอกว่าไม่มีใครเข้าใจผมนึกถึงเป็นภาษาอังกฤษนะถ้ามันเป็นเป็นประโยค present simple เนี่ยนะคะถ้าเป็น present simple เนี่ยเราจะใช้ imperfective นะอ่าไม่มีใครเข้าใจผม никто не понимает меня ผมในรูปกรรมจะเป็นรูป меня นะคะไม่ใช่ยาแล้วนะ меня นะคะ никто ไม่มีใครภาษารัสเซียน่าจะเป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะคะต้องมีคำว่า не นะไม่มีใครเข้าใจผม никто не понимает меня นะคะเขาสลับที่กันได้ส่วนใหญ่จะเห็น никто меня не понимает ที่เคยเห็นเนี่ยเขาจะมักเอาคำกริยาเนี่ยอยู่ท้ายประโยคนะคะอ่าก็สลับที่กันได้เพราะว่าเราเปลี่ยนรูปกรรมแล้วใช่ไหม никто เนี่ยเป็นประธานไม่มีใครเข้าใจผมนะผมเนี่ยเป็นกรรมในประโยคนะคะเราก็ท่องไปเลยเราก็จำไปเลยว่าอ่าถ้าเราจะบอกว่าไม่มีใครเข้าใจฉันไม่มีใครเข้าใจผมเนี่ยเราก็ใช้ประโยคนี้เลย никто не понимает меня นะคะประโยคที่สองถ้าเราจะบอกว่าผมไม่เข้าใจเลยว่าเธอกำลังพูดอะไรเพื่อนเรากำลังคุยอยู่พูดอะไรอธิบายอะไรก็ไม่รู้ว่าคือเราไม่เข้าใจเลยว่าเธอกำลังพูดอะไรอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นใช่ไหมเราก็จะใช้ imperfective Я не совсем Я не совсем понимаю что ты говоришь ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอกำลังพูดอะไร Я не совсем понимаю, что ты говоришь นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าผมเกรงว่าผมไม่เข้าใจ อ่า มีหัวหน้าเราอธิบายงานอะไรให้เราอยู่ เราจะพูดว่าแหมผมนะเกรงว่าผมไม่เข้าใจ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ใช่ไหม เราก็ใช้ imperfective Я боюсь Я боюсь что не понимаю Я боюсь что не понимаю นะ ถ้าเราจะบอกว่ายังไม่เข้าใจ <laughs> ผมผมยังไม่เข้าใจ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ อ่า เราก็ใช้ imperfective Всё еще не понимаю Всё еще не понимаю ผมยังไม่เข้าใจ ถ้าเราจะบอกว่าบางครั้งผมก็ไม่เข้าใจเขา อ่า ถ้ามีคำที่มันแสดงถึงความถี่นะ บางครั้ง ทุกครั้ง บ่อยครั้ง ไม่เคย อะไรนี่นะ ถ้ามีคำเหล่านี้นะ เราจะใช้กริยาเนี่ยในรูป imperfective иногда иногда я его не понимаю อ่า นะ ถ้าเกิดว่ามีคำ อ่า บ่งบอกความถี่เนี่ย иногда я его не понимаю อ่า เราก็จะใช้ในรูปของ imperfective นะคะ ทีนี้ต่อมา ถ้าเรานะคะ จะบอกว่า ถามเพื่อนเรา เธอเข้าใจที่เขาพูดไหม คืออาจจะมีคนพูดอะไรไม่รู้ แล้วเขาเดินจากไปแล้ว เราถามเพื่อนเราว่า เธอเข้าใจที่เขาพูดไหม เหตุการณ์นี้จบแล้วใช่ไหม อ่า เป็นเหตุการณ์ที่จบแล้ว เราก็เลยใช้ในรูป perfective ละ Ты понял? Ты понял, что он сказал? อ่า เป็นคำถาม Ты понял, что он сказал? ใช่ไหม เขาพูดจบแล้ว อืม คือเธอเข้าใจไหมที่เขาพูดอะนะ เราก็เลยใช้ perfective คำว่าเข้าใจเป็นคำว่า понял นะคะ perfective เนี่ยมันจะมีแต่รูปอดีตกับอนาคตนะ อ่า ปัจจุบันเนี่ยไม่มี รูปปัจจุบันเนี่ยมันจะ imperfective เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรูปเลย มีรูปปัจจุบัน มีรูปอดีต แล้วก็มีรูปอนาคตนะคะ นะ อ่า ถ้าเราจะพูดว่าผมไม่คิดว่าพวกเขาเข้าใจ คือเราอธิบายอะไรให้ใครแบบหลายๆคนน่ะ แล้วเราเดินจากมา แล้วเราก็พูดในใจว่า ผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ อ่านึกในใจใช่ไหม ถ้าเราจะบอกว่าเออผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาเข้าใจเนี่ย มันเป็นเรื่องราวการเข้าใจนั้นอะมันมันจบแล้วใช่ไหมอ่า อธิบายจบแล้วอะแต่เราคิดว่าเขาไม่เข้าใจแน่ใช่ไหม เราก็จะพูดว่าผมไม่คิดว่าพวกเขาเข้าใจ Я не считаю อ่า Я не считаю, что они поняли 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 อันนี้เป็นรูปอดีตนะ เป็นรูปอดีตของ понять นะคะ Я не считаю, что они поняли ผมไม่คิดว่าพวกเขาเข้าใจ อ่า ทีนี้เราเนี่ย อ่าทำอะไรให้ใครคนหนึ่งโกรธ อ่า แล้วก็มาคิดได้ แล้วก็เลยจะพูดว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมหล่อนนะโกรธผม ใช่ไหมคำว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้คำว่า теперь ปกติจะเห็นคำว่า сейчас ใช่ไหมคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือมันเป็นมันต้องมีเหตุการณ์มาก่อนนะ แล้วเราก็คิดอะไรได้ แล้วจะบอกว่าตอนนี้ อ่า ตอนนี้เนี่ย คือ теперь ถ้าใช้ใช้ сейчас ก็คือเหมือนขณะนี้อ่ะใช่ไหมมันมันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราทำอะไรเขาโกรธ แล้วตอนนี้เนี่ยเรานึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมหล่อนโกรธ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม Теперь я понял Теперь я понял คำว่าเข้าใจก็เลยเป็นรูป perfective ก็คือเข้าใจแล้ว อืม นะ Почему Почему она на меня сердилась อืม сердилась แปลว่าโกรธนะคะ แต่โกรธในรูปอดีตนะ อ่า เวลาบอกว่าใครโกรธเราเนี่ย เราจะต้องใช้ร่วมกันกับ preposition на นะ อ่า Теперь я понял, почему она на меня сердилась นะคะ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมหล่อนโกรธผม ถ้าเราจะบอกว่า เขาเข้าใจผมผิด อ่า ใช่ไหม เป็นเหตุการณ์ที่จบแล้วใช่ไหม เขาเข้าใจผิดไปแล้วอ่ะ อ่า ก็คือ он меня не так понял Он меня не так понял นะแปลว่าเขาเข้าใจผมผิดนะคะ คือถ้าเราดูประโยคเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มจับทางได้ว่าตอนไหนเราจะใช้ perfective ตอนไหนเราใช้ imperfective นะ ก็นะคะ คลิปนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันกับคำว่าเข้าใจนะที่มีสองรูปก็คือ понимать กับ понять หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ